อาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเขมร เรียกมหาอำนาจรุมสกรัมเขมร สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด CHANNEL นะครับวันนี้ก็มาพบกับท่านผู้ชม มาวิเคราะห์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หรือเขมรเราเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม สถานการณ์ที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อาชญากรรมทางไซเบอร์ในกัมพูชา ที่รัฐบาลปล่อยให้ มีบ่อน มีคาสิโนมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คอยรีดไถหลอกลวงต้มตุ๋น ประชาชนทั้งแถบประเทศเอเชียตอนนี้ระบาดรวมไปถึง ในยุโรปนะครับในอเมริกาสร้างความเสียหาย ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเอเชียแล้วก็ที่หนักๆก็คือเกาหลีใต้เกาหลีใต้นี่ ไม่ทนเลยท่านผู้ชมนะครับ คือสถานการณ์ที่ เรียกแขก ผมไม่แน่ใจว่าผู้บริหารประเทศอย่างกัมพูชานี่เขาคิดอะไรอยู่เขาอาจจะคิดว่าเขาได้ประโยชน์ จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับ มีเงินทอง มีทรัพย์สินไหลเข้าไปในประเทศ แต่ทีนี้มันสร้างความเสียหายเมื่อก่อนก็ประมาณประเทศไทยประเทศแถบๆนี้อาเซียนเรา ก็ไม่กระทบเท่าไหร่ทุกคนก็เฉยๆแต่อาเซียนเดือดร้อนแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่มีใครที่จะไปปราบจะไปทำให้ ผู้นำประเทศหรือรัฐบาลเขมรรัฐบาลกัมพูชาเดือดร้อนนะครับจนกระทั่งมันระบาดไปถึงยุโรประบาดไปยังเกาหลีใต้นะครับประเทศ ซึ่งถือว่ามีศักยภาพแล้วก็ เป็นประเทศที่เป็นต้นแบบของความโปร่งใสก็ว่าได้นะครับเรื่องความโปร่งใสนี่ไทยเองก็เอา ระบบของเกาหลีใต้มาใช้ถึงขั้นประธานาธิบดีรัฐมนตรีติดคุกติดตารางก็มีเยอะแล้วนะครับใน ประเทศเกาหลีใต้เอาจริงเอาจังมาก เขาก็ไม่ทนนะครับตอนนี้มันระบาดไปถึงยุโรประบาดไปถึงอเมริกา มหาอำนาจเริ่มไม่ทน นี่ก็อาจเป็นจุดเรียกแขกเรียกมหาอำนาจ ที่จะเข้ามาจัดการกับประเทศเขมรนะครับ ประเทศเขมรก็คือ คงมองว่าระบบเศรษฐกิจก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ประเทศตัวเองพัฒนาขึ้นมีรายได้เข้ามาจะเป็นเงินเดือน บริการสาธารณะอะไรต่างๆในประเทศเขมรก็ พอดีมันมีอาชญากรรม มันมีกลุ่มคนที่มาทำธุรกิจด้านนี้พอดี ก็อาจจะรู้เห็นเป็นใจ รู้เห็นเป็นใจแน่นอนนะครับเพราะว่าพื้นที่ของคุณอำนาจรัฐควบคุมอยู่ โดยสมเด็จฮุนเซนโดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต คุณจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้เพราะมันไปตั้งอยู่ในพื้นที่ของคุณ มันจะมาโดยใครจะจีน เทาคนไทยเทาอาเซียนเทา จาก แรงงานของประเทศต่างๆ เข้ามาทำงานที่ประเทศของคุณ สมมุติว่าจะหลอกคนเกาหลีใต้เขาก็ใช้แรงงานใช้เจ้าหน้าที่ ใช้คนงานที่มาจากเกาหลีใต้หลอกคนเกาหลีใต้นะครับเพราะเวลามันจะพูดภาษาเดียวกัน คนไทยก็ใช้คนไทยนั่นแหละไปหลอก จะหลอกคนอินเดียก็ใช้คนอินเดียนั่นแหละครับเพราะนั้นแรงงานที่เข้าไปในระบบของ call center ก็คือหลากหลายประเทศมาก ทุกคนก็อาจจะไปโดยถูกล่อลวงหรือบางคนก็เต็มใจที่จะทำ จุดนี้แหละ เป็นจุดที่มีรายได้เงินมหาศาลเข้าไปหล่อเลี้ยงประเทศกัมพูชา เพราะนั้นรัฐบาลจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นจะโยนว่าจีนเทาไทยเทา พม่าเทา อินเดียเทาหรือใครก็ได้ก็ว่าไปเนี่ย เป็นความผิดของคนนั้นไม่ได้มันตั้งอยู่ในพื้นที่ประเทศของคุณ คุณต้องจัดการ หมากนี้แหละครับที่จะ ได้โอกาสของมหาอำนาจไม่ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจฝั่งเอเชีย มหาอำนาจฝั่งตะวันตก ที่จะเข้ามามีอำนาจควบคุม โดยใช้สถานการณ์ที่ว่าจะปราบ call center จะปราบแก๊งมาเฟียอะไรพวกนี้แหละ เข้ามาจัดการนะครับ ก็ไม่รู้มันคุ้มไหมการที่คุณจะได้เงินมา สุดท้ายตอนนี้ประเทศทางยุโรปโดยเฉพาะอเมริกากับอังกฤษก็ตัดเส้นทางทางการเงินนะครับเข้าไปอายัด บิตคอยน์อายัดบัญชีทรัพย์สินมูลค่าเกือบ ห้าแสนล้าน นะครับ ห้าแสนล้าน แล้วก็มีทรัพย์สินอื่นๆและจะตามมาอีก เป็นจุดที่จะให้ประเทศอื่นเข้ามา ช่วงแรกๆไทยเองก็พยายามที่จะต่อสู้ปัญหาชายแดน พอเราปะทะกันสู้รบกันกัมพูชาก็ไปฟ้องชาวโลก บอกว่าไทยรังแกไทยใช้สัญญานุภาพที่เหนือกว่าโดยเฉพาะ เอฟ สิบหก Gripen เข้าไปโจมตี ทำให้ เขมรสู้ไม่ได้ เขมรบอกว่ารบกันแบบธรรมดาได้ไหมไม่ต้องไปใช้เครื่องบินเพราะเขาไม่มีนะครับไม่มี ก็ร้องชาวโลกไทยเองก็ชะงักไทยเองก็แคร์ หลายคนก็บอกว่าทำไมไทยต้องกลัวทำไมไทยไม่จัดการทำไมไม่ไม่ ทำอะไรให้มากกว่านี้ไปเลย ไทยเองเป็นประเทศส่งออกนะครับเราต้องติดต่อค้าขายกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าต่างประเทศไม่ยอมรับ ต่างประเทศแอนตี้ประเทศไทยในเรื่องของ เอ่อ มองว่าเราไปรังแกประเทศเล็ก เกิดเขาไม่ค้าขายกับเราเกิดเขาตัดความสัมพันธ์กับเรา เราลำบากนะครับมูลค่าการส่งออกสูงมากโดยเฉพาะการค้าขายที่ อเมริกาเราได้กำไรเป็นล้านๆนะครับ เป็นล้านล้านบาท รวมทั้งประเทศอื่นๆไปญี่ปุ่นไป หลายประเทศที่เราได้กำไร เราขายของได้มากซื้อเขามาน้อยมีหลายประเทศที่เราได้ประโยชน์ตรงนี้เพราะนั้นไทยเลยต้องแคร์ ต้องรุกรับแล้วก็ดูจังหวะดีๆแต่ตอนนี้จังหวะดีมากจังหวะที่หลายประเทศรุมสกรัม ประเทศคอลเซ็นเตอร์อย่าง กัมพูชาไม่ว่าจะเป็น สหรัฐอเมริกาอังกฤษเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น และก็หลายประเทศ แล้วที่สำคัญตอนนี้ก็คือต้องชื่นชมท่าน ประธานวันนอร์กับคุณรังสิมันต์โรมนะครับที่ไปประชุม รัฐสภาระดับโลก แล้วคุณโรมคุณรังสิมันต์โรมของเราเนี่ยก็ไปเสนอยติว่า ให้มีการปราบคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจัง ตอนนี้ขานรับครับทั่วโลกขานรับนี่คือคือเกมระดับโลกเรามาแล้วหลายประเทศก็มารุมรวมทั้งจีนด้วย จีนเองลงทุนมากมายนะครับที่กัมพูชาก็ไม่ค่อยพอใจ ในเรื่องของ การที่หนึ่งก็คือ จากการที่คบกับจีนแล้วก็ทำท่าจะไปคบกับอเมริกาอีกจุดนี้ก็ไม่พอใจจุดของ call center จุดของสแกมเมอร์ คนของจีน คนมาทำผิด ก็มาก คนโดนหลอกลวง คนจีนโดนหลอกเอาเงินมามูลค่าก็มหาศาล จีนเองก็ไม่พอใจถึงขั้นจะอาจจะเปลี่ยนรัฐบาลของกัมพูชา ฝั่งยุโรปอเมริกาก็ได้จังหวะนี้ที่จะเข้ามามีบทบาท คือ เกมลึกๆเข้ามองไกลเข้าไปอีกก็คือระหว่างอเมริกากับจีน ก็คือพยายามที่จะแข่งขันกันในบทบาทของผู้นำโลกตอนนี้จีนก็ทำท่าจะแซงในด้านเศรษฐกิจอเมริกาก็มีปัญหาหลายเรื่อง ก็พยายามที่จะเข้ามามีบทบาทตรงนี้ก็จะใช้สถานการณ์ตรงนี้แหละครับ อยากจะตั้งฐานทัพเพราะอเมริกามันอยู่ไกล เมื่ออยากจะรบกับจีนก็อยากจะได้ประเทศมาตั้งฐานทัพ ที่เขาได้แล้วก็มีเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ นะครับ เขาอยากได้อีกโดยเฉพาะมาใกล้ๆแถบอาเซียน ไทยเองก็ปฏิเสธที่จะให้อเมริกามาตั้งฐานทัพที่นี่ จีนเขาก็ มีประเทศที่เขาไป มีสัมพันธ์สามารถตั้งฐานทัพได้อย่างเช่นพม่า หรือแม้กระทั่งในกัมพูชาเองก็ตั้งได้ที่ท่าเรือเรียมนะครับก็ฐานทัพเรือ แล้วก็ลงทุนสร้าง สนามบินเตโชให้ก็คือจะเป็นฐานทัพอากาศเวลาเกิดสงคราม เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ กัมพูชาเอง ไปเปิดจุดอ่อน ประเทศตัวเองที่ ไปทำร้ายทำลาย ระบบเศรษฐกิจโดยเฉพาะไปหลอกลวงคนสุจริตประชาชนทั่วไปได้เงินทำให้คนเดือดร้อนมากมาย จุดตรงนี้แหละครับ ที่จริงแล้วถ้ามีปัญหาชายแดนกับไทย คนอื่นก็มองว่าเป็นปัญหาไทยกับกัมพูชาแค่นั้น แต่พอเป็นเรื่องของ call center เป็นเรื่องของสแกมเมอร์อาชญากรรมทาง ออนไลน์ที่ไปหลอกลวงทั้งเอเชียทั้งยุโรปอเมริกาหลายๆประเทศ ตอนนี้โลกไม่ทนแล้วครับโลกไม่ทน สถานการณ์ตรงนี้ที่ไทยต้องรีบรุก รุกเอาคืนดินแดนทางแถบชายแดน เรียกคืนมาโดยเร็วที่สุดก่อนที่มหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่ง จะบุก เอากัมพูชาไปถ้าสมมติว่าจีนบุกได้เบ็ดเสร็จ กัมพูชาก็จะมีจีนเป็น backup เวลาคุยกับไทยอาจจะยากก็ได้ นะครับหรืออเมริกาเกิดอเมริกาบุกยึด กัมพูชาไปเบ็ดเสร็จได้ กัมพูชาก็จะมี backup เป็นอเมริกาสถานการณ์ตรงนี้การคุยกับไทยก็อาจจะเป็นเรื่องยากมันก็เหมือนประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาตั้งแต่โบราณ ที่ฝรั่งเศสไปยึดกัมพูชาเสร็จแล้วฝรั่งเศสก็เป็น backup ให้กับกัมพูชา เวลาจะพูดจะคุยกับไทย กัมพูชาก็ได้ฝรั่งเศสนี่แหละเป็น backup มันการต่อรองมันก็มันก็ยากนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ไทย จะต้องลงมือมาจัดการ ในเวลานี้เร็วๆโดย ท่านนายกรัฐมนตรีกับ รัฐมนตรี คณะรัฐบาลซึ่งเป็นผู้คุมอำนาจรัฐสั่งกองทัพผมเชื่อว่ากองทัพก็พร้อมที่จะ ฟังรัฐบาลอยู่แล้วกองทัพเป็นข้าราชการก็ต้องฟังนโยบายจากรัฐบาล เล่นขัดกันมากก็ประเทศชาติก็ลำบากสถานการณ์ตรงนี้เหมาะสมที่สุด ที่จะลงมาจัดการ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความ คิดเห็นเป็นเช่นไร บทเรียนของกัมพูชา บทเรียนของหลายๆประเทศไทยเองก็ต้องระมัดระวังหลายท่านก็เชียร์บุกเลยลุยเลย บางครั้งมันต้องแคร์ต่อสายตาชาวโลก ตอนนี้คนที่รู้เห็นเป็นใจรู้ซึ้งถึงการอยู่ใกล้ กัมพูชาก็คือเกาหลีใต้เกาหลีใต้นี่เชียร์เรามากเลย เกาหลีใต้อยากจะให้ยืมเครื่องบินรบ มาให้ไทยแล้วก็จัดการซะ เกาหลีใต้ยังบ่นเลยนะครับ เกาหลีใต้อยู่ห่างตั้ง สามพัน กิโลเมตรจะมาจัดการ กับ กัมพูชาได้ไงนะครับไทยเองก็อยู่ห่างกันสัก ห้าหกร้อย กิโลเนี่ยจัดการได้เลยอยากจะส่งเครื่องบินมาช่วย ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็ แสดงข้อคิดความเห็นได้นะครับ การวิเคราะห์หรือการสรุปใดๆที่รวบรวมประมวลผลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.